งานตกแต่งองค์พระพุทธไชยมุนีศรีโป่งชัย ก็ทำไปต่อเนื่อง วันนี้พระสายัณขึ้นไปประดับพระเกศาบนพระเศียรองค์พระ ซึ่งได้รับการถวายจากคุณโยมวินัย จันโอทาน พร้อมครอบครัว อันนี้ก็ประดับ หลังจากประดับเสร็จแล้วก็จะขัดผิวให้เนียน แล้วก็ติดพระหัตถ์ ปั้นพระหัตถ์ให้เป็นปรางปฐมเทศนา ซึ่งได้จำลองมาอยู่คู่ประดิษฐานคู่กับองค์พระธาตุเจดีย์ เรียกว่าเจดีย์สรนาถ ซึ่งเป็นสังเวชที่สาม หลังจากพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วได้มาปฐมเทศนา ณ จุดเจดีย์สรนาถ ประเทศอินเดีย แต่ที่นี้พุทธสถานวัดโป่งชัยได้จำลองสังเวชนียสถานทั้งสี่มาไว้ที่พุทธสถานวัดโป่งชัย เพื่อให้สาธุชนทุกคนทุกท่านได้เข้ามากราบสักการะ เป็นสังเวชสี่จำลอง คือสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพานจำลอง มาให้กับทุกคนทุกท่านได้เข้ามากราบและได้มาศึกษาพุทธประวัติ ความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาสาธุกับคณะศรัทธาญาติธรรม กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญในการสร้างพระพุทธไชยมุนีศรีโป่งชัย จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ